สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้เราจะ มาแกงเผ็ดนะคะลูกชิ้นนะคะลูกชิ้นปลานะคะแกงเผ็ดนะคะกระชายลูกชิ้นปลานะคะเราใส่มะเขือเปราะกับถั่วนะคะที่เห็นนี่นะคะอันนี้ลูกชิ้นนะคะ นี่ลูกชิ้นนะคะ เป็นลูกชิ้น แล้วอันนี้เป็นผักนะคะ ผักมีมะเขือเปราะด้วย แล้วก็กระชายจ้ะ กระชายกับพริกนะคะอันนี้พริกแกงนะคะเราใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราเปิด เราจะไม่ใส่น้ำมันนะคะเราเคี่ยวด้วย เราจะไม่ใส่กะทิเยอะนะคะเราใส่ประมาณกล่องนึงนะคะ กล่องเล็กนะคะ เพราะเราไม่เอามันเยอะนะคะ นี่นะคะ เราจะเคี่ยวเข้าไปในนี้นะคะ ให้มีกลิ่นหอมนะคะ เราใช้พริกหยาบนะคะ พริกหยาบนะคะ ไม่ต้องเผ็ดมาก ให้มีกลิ่นหอมหน่อยนะคะ ใส่พริกไปอีกนิดนึงจ้ะ แกงเผ็ดลูกชิ้นปลากระชายนะคะ มะเขือกระถั่ว เครื่องปรุงเราใส่พร้อมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะตำพริกให้หยาบๆนะคะ เคี่ยวนะคะ น้ำเราก็ต้มเอาไว้ก่อนนะคะน้ำเพื่อที่เราจะเติมไปนะคะ ให้กลิ่นหอมขึ้นมาเลยชวนมาเลยจ้า ก็เป็นพริกแกงธรรมดานะคะ แล้วเราก็ใส่กระชาย ใส่พริกสดนะคะเม็ดเล็กๆนะคะแล้วก็มีใบโหระพาด้วยนะคะ อันนี้เราใส่ใบโหระพาแบบนี้นะคะ กับโหระพาบ้านนะคะ นี่ค่ะเราต้องเคี่ยวแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ นี่ลูกชิ้นปลาใส่ลงไปนะคะลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาใส่ไปเลยค่ะ ลูกชิ้นปลาใส่ให้สุกนะคะ ใส่นี่นะคะ กระชายเพื่อเพิ่มรส เราใส่น้ำพอประมาณนะคะ ให้เขาเดือดเลยจ้ะ เราก็เทผักลงไปค่ะ นี่นะคะผัก ใส่ลงไปเลยค่ะเดี๋ยวเราเพิ่มเอาน้ำมาเพิ่มนะคะ จะเป็นน้ำที่เราต้มแล้วจะได้สุกเร็วๆ ค่ะให้มีกลิ่นหอมเลยจ้ะ ให้มี ค่ะเราใส่เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ ใส่เสร็จแล้วจ้ะ ใส่ลูกชิ้นอะไรเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ เคี่ยวเขาก่อนนะคะ เราใส่ผักอะไรไปเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะเอาจานตักได้เลยนะคะ เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ค่ะลูกชิ้นปลาเสร็จแล้วนะคะ ปลาล้วนๆเลย ค่ะเราก็ตักลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ กินกับขนมจีนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราตั้งตรงนี้ดีกว่าค่ะ มันจะร้อน นี่นะคะ ตั้งตรงนี้ นี่นะคะตักง่ายๆ ลูกชิ้นปลาค่ะมะเขือ ร้อนๆเลยค่ะ ค่ะแล้วก็ปิดแก๊สเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ เห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกชิ้นปลานะคะ มะเขือ ใส่มะเขือด้วย นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆนะคะเข้ามาในชีวิต เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษานะคะ พระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ